คำถามจากเพื่อนๆถามมานะฮะว่าไปดูดวงนะครับแต่ละแห่งแต่ละที่นะครับบางที่นะครับก็ตรงเรื่องหนึ่งไม่ตรงเรื่องนึงนะครับบางที่ก็ตรงบางเรื่องนะครับอีกบางเรื่องที่เราต้องการก็ไม่ตรงคือคละกันนะครับก็อยากรู้ว่าเราจะเลือกคนไหนดีนะครับคำถามก็มาประมาณนี้นะครับ ถ้าเอาตามหลักความจริงนะครับนั่นก็ต้องเลือกคนที่แม่นยำก่อนถูกไหมฮะแม่นยำที่สุดอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ฟังง่ายๆจริงๆนะครับมันก็เหมือนกับ ทฤษฎีของการเลือกร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับบางคนสมมติว่าคุณอยากกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับร้านหนึ่งนะฮะเครื่องโอ้โหเรียกว่ารสจัดนะครับชอบมากแซ่บหลายนะครับส่วนอีกร้านหนึ่งก็อาจจะไม่แซ่บนักแต่ว่าเครื่องหรือว่าลูกชิ้นแล้วก็หมูอะไรเยอะๆนะครับบางคนก็ชอบแบบนี้ครับฉะนั้นถามว่าร้านไหนดีที่สุดมันก็ตอบได้แบบ 100% ได้ยากเพราะว่ามันอยู่ที่ว่าเราต้องการอะไรนะครับทีนี้ครับอย่างแรกนะฮะถ้าเราไปดูดวงมันก็ต้องการความแม่นยำก่อนนะครับเพราะว่า ไม่งั้นจะไม่รู้ไปดูทำไมนะครับดูแล้วไม่แม่นหรือว่าดูแล้วไม่รู้จะฟังทำไมนะครับฉะนั้นเรื่องแรกก็เราก็ต้องดูความแม่นยำเราก็ลองเวทน้ำหนักแล้วก็ชั่งน้ำหนักดูว่า นักพยากรณ์ผู้ใดนะครับที่เฉลี่ยแล้วสมมติว่าคุณดูสัก3ท่านนะฮะ เราก็ดูว่าท่านไหนนะครับที่โดยรวมแล้วแม่นยำโดยรวมที่สุดนะครับเพราะว่าเวลาที่พยากรณ์ออกมาเราก็เอาตัวเราเนี่ยแหละครับเป็นตัววัดนะครับว่าสิ่งที่แต่ละท่านพูดนะครับ ไม่เอาแบบอุปนิสัยอะไรพวกนี้นะฮะดูชีวิตว่าเขาพยากรณ์อนาคตนะครับเราเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าเวลาไปดูดวงนะฮะบางคนก็จะถนัดในการทายนิสัยนะครับหรือทายอดีตนะครับแต่ทายอนาคตนิดเดียวนะฮะบางทีเราก็ไม่รู้จะใช้อะไรเพราะว่าเวลาไปดูดวงส่วนใหญ่คนก็ต้องการดูอนาคตถูกไหมครับว่าเราจะได้ เราไประวังแล้วก็ใช้ชีวิตนะครับในการข้างหน้าได้ถูกต้องนะครับตามสเต็ปในแต่ละช่วงเวลานะครับฉะนั้นเราก็ดูว่าการทายพยากรณ์อนาคตแล้วเราก็ตัวเรานะครับไปเทียบว่า อาจารย์แต่ละท่านนะครับท่านทายว่าเดือนมกราจะเกิดอะไรขึ้นกุมภาเกิดอะไรขึ้น มีนาเกิดอะไรขึ้นประมาณนี้นะครับแล้วเราก็เอาตัววัดเสร็จปุ๊บเราก็จะพอเห็นภาพนะครับว่าอาจารย์ท่านใดที่แม่นยำนะครับมากที่สุดนะฮะเราก็เลือกท่านนั้นไปแต่ว่าบางคนบอกว่าแล้วถ้ามันพอๆกันมันฮะถ้าแต่ละท่านเนี่ยพอๆกันหมดเลยนะครับจะเลือกยังไงนะฮะเราก็เลือกความสบายใจนะฮะจริตนะฮะว่าความสบายใจบางคนนะครับบางทีเราอาจจะมีความทุกข์วิตกกังวลมานะครับแล้วไปหานักพยากรณ์นะครับอย่างหนึ่งบางคนก็ต้องการความสบายใจออกมาด้วยนะครับเพราะว่าถ้าทายทุกอย่างร้ายหมดเลยนะฮะแล้วก็ไม่ทายดีเลยบางทีจิตมันตกนะครับหนึ่งคนเขาก็จิตตกออกมาแล้วเขาก็รู้สึกว่าเครียดกังวลนะครับเครียดกลับออกมาด้วยนะฮะแล้วก็นะครับเรื่องของอีกอย่างนะครับมันก็ต้องให้คำแนะนำนะครับคุณก็ดูว่าทั้ง3ท่านที่ว่านี้นะฮะใครที่ไม่ใช่ทักอย่างเดียวนะครับว่าเดือนมกราคมกุมภาที่จะถึงนี้นะครับจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเดือนอะไรต่อๆไปจากนี้นะฮะจะถึง เวลาแต่ละช่วงเวลาจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วถ้ามีปัญหาต้องแก้อย่างไรนะเพราะฉะนั้นบางทีทักว่าแม่นไม่แม่นโอเคมันก็เป็นเครื่องนะครับตัววัดอย่างหนึ่งแล้วก็อย่างที่2คือคำแนะนำนะฮะว่าท่านใดนะครับให้คำแนะนำในการใช้ชีวิตในแต่ละช่วงเวลาในอนาคตที่กำลังจะเกิดนะครับได้ดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นบางทีความแม่นยำนะครับมันก็เป็นเกณฑ์หนึ่ง 2 การให้คำปรึกษาหรือการช่วยเหลือแก้ปัญหานะครับมันก็เป็นเกณฑ์ที่2ต่อมานะครับแล้วก็3อาจจะเป็นจริตที่เราคุยกันนะครับคุยแล้วเราสบายใจคุยแล้วรู้สึกว่ามีพลังใจในการที่จะเดินออกมานะครับคำว่าพลังใจไม่ใช่อวยเราอย่างนี้นะฮะทุกอย่างดีหมด perfect หมดรวยร่ำรวยเงินทองทุกอย่างไม่มีปัญหาเลยมันคงไม่ใช่นะฮะชีวิตมนุษย์เพราะฉะนั้นเราก็ดูใครที่ อยู่กับความจริงนะครับเพราะว่าเราก็อยู่ความจริงในใช้ชีวิตนะฮะฉะนั้นใครที่แบบอยู่กับความจริงมากที่สุดนะฮะแล้วก็ให้คำแนะนำนะครับในการใช้ชีวิตนะครับในการข้างหน้าในการอนาคตนะครับได้ทำให้เราแบบเห็นภาพว่าเราจะทำอะไรในแต่ละช่วงเวลาจากนี้ไปการป้องกันปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นคืออะไรนะครับเนี่ยนะครับวิธีที่เราเกณฑ์คร่าวๆนะครับในการเลือกนะฮะนะเพราะฉะนั้นสรุปนะครับก็เรื่องของความแม่นยำนะครับมาอันดับ1เลยนะอันดับ2การชี้แนะแนะนำนะครับ3การเรียกเหมือนกับการให้กำลังใจนะครับแล้วก็การวางแนวทางชีวิตให้กับเรานะครับประมาณนี้นะฮะแล้วก็เหมือนกับความที่เรียกถูกจริตนะครับคุยแล้วรู้สึกสบายใจนะครับเราก็จะได้มีพลังใจเราก็จะได้มีแนวทางเราก็จะได้รู้ว่าควรจะทำอะไรจากนี้ต่อไปนะครับโอเคนะฮะประมาณนี้แหละสวัสดีครับ